เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พศ 2543 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร ณ บ้านคำนามสร้าง ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร และได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร สภาพบริเวณหนองอึ่ง ในโอกาสนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ และช่วยเหลือราษฎร ดังนี้ 1. ให้ปรับปรุงขุดลอกหนองอึ่ง เพื่อให้เป็นแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรและแหล่งเพาะพันธุ์ปลา 2. ให้พัฒนาและปรับปรุงพื้นที่และสภาพดินโดยรอบหนองอึ่ง ปลูกหญ้าแฝกและต้นไม้เพื่อป้องกันการชะล้างหน้าดิน 3. ให้ฟื้นฟูสภาพป่าโดยรวม เพื่อให้คนกับป่าอยู่อย่างเกื้อกูลกัน
พื้นที่เป้าหมายการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระดำริ ดำเนินงานในพื้นที่ 7 หมู่บ้านในท้องที่ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ต่อมาได้มีการขยายผลเป็น 15 หมู่บ้านในท้องที่ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรและปัจจุบันได้มีการขยายผลไปยังท้องที่อำเภออื่นในท้องที่จังหวัดยโสธรเป้าหมายและวัตถุประสงค์การดำเนินงานโครงการโดยกรมป่าไม้ 1. อนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โครงการให้ดีขึ้น 2. ส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่โครงการให้ดีขึ้น 3. พัฒนาโครงการให้เป็นศูนย์เรียนรู้ศึกษาและพัฒนาตามแนวพระดำริและแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงนิเวศ 4. ขยายผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริ
อีกผลสำเร็จของโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยโสธร กรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้ดำเนินการสนองพระราชดำริ โครงการส่งเสริมจัดตั้งเครือข่ายป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ เครือข่ายป่าชุมชน ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีจิตสำนึกรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น ปัจจุบันป่าชุมชนดงมัน 3,006 ไร่ กลับมาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งระบบนิเวศ และเป็นแหล่งอาหารสร้างรายได้อย่างมากมายให้กับราษฎรในพื้นที่ เครือข่ายป่าชุมชนดงมัน 7 หมู่บ้าน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้าน ชุมชนอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ดีเด่น ตามโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในปีพ.ศ. 2547 ทำให้เครือข่ายป่าชุมชนมีความภาคภูมิใจในการมีส่วนร่วมดังกล่าว และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าภายในชุมชน จึงเกิดการต่อยอดและขยายผล จัดตั้งสหกรณ์การเกษตรในโครงการแปรรูปอาหารจากป่าชุมชนดงมัน 3,006 ไร่ อาทิ เห็ดโคน เห็ดเผาะ เห็ดตับเต่า ไข่มดแดงและแม่เป้ง โดยนำมาแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ภายใต้แบรนด์วนาทิพย์ โอท็อปชุมชนคนรักป่า ส่งขายตามห้างแมคโคร และร้านอาหารต่างๆ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนไม่ต่ำกว่า 1,200,000 บาทต่อปี และยังได้มีการต่อยอด วิจัยและพัฒนานวัตกรรม การหยอดเชื้อเห็ดไมคอลาซาในกล้าไม้วงยาง อาทิ เห็ดเผาะ เห็ดระโงก เห็ดตะไคร่ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม ด้วยการนำสปอร์จากเห็ดดอกแก่ที่เก็บได้จากป่าชุมชนดงมัน มาหยอดน้ำเชื้อลงในกล้าไม้ยางนาอายุ 1 เดือน เมื่อนำกล้ายางนาที่หยอดเชื้อเห็ดไปปลูกในดินประมาณ 3 ปี ก็จะมีเห็ดเกิดขึ้นบริเวณใต้ต้นยางนา ซึ่งโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยโสธร ได้ขยายผลฟื้นฟูสภาพป่าไม้ไปยังอำเภอข้างเคียง เช่น แปลงปลูกป่าโนนทรายสาธารณประโยชน์ ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร จำนวน 200 ไร่ แปลงปลูกป่าคูเมืองสาธารณประโยชน์ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร จำนวน 340 ไร่ โดยนำกล้าไม้ยางนาหยอดเชื้อเห็ดไมคอไลซาไปปลูก เพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างแหล่งอาหารให้กับคนในชุมชน ปัจจุบัน โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยโสธร ได้แจกจ่ายกล้าไม้ยางนาหยอดเชื้อเห็ดป่า ให้กับประชาชนผู้ที่สนใจนำไปปลูก สร้างป่าชุมชน เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประชาชนผู้สนใจเกือบทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย พร้อมทั้งยังดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนให้ชาวบ้านในพื้นที่ เพาะกล้าไม้ยางนาหยอดเชื้อเห็ดไมคอไลซาส่งขายให้กับผู้ที่สนใจ จนสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเพิ่มขึ้นอีก และนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่เปิดให้กับประชาชนได้เข้าไปศึกษา โดยจะตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ตามแนวพระราชดำริจังหวัดยโสธร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงาน และปลูกฝังจิตสำนึก รักและหวงแหนในทรัพยากรป่าไม้ให้กับเยาวชน ผ่านกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชน รักพงไพรที่จัดขึ้นในทุกๆปี ปีละ 4-5 รุ่น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทาน จากป่าที่เคยเสื่อมโทรมกลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เป็นแหล่งสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และมากไปกว่านั้นยังสร้างจิตสำนึกการปลูกป่าในใจคน ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาก ผลจากการดำเนินงานมากว่า 20 ปี ส่งผลให้โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดยโสธร ได้รับรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประจำปี พ.ศ. 2562 จากสำนักงานกพร.